สวัสดีครับ ผมอาจารย์วิจิตร ดีดา วันนี้ จะมาเล่าประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับอาหารเสริม Koregins นะครับ ในหนึ่งวันนะครับ เราต้องมีอาหารเสริมที่ สิ่งดีๆกับร่างกายนะครับ ผมประสบการณ์ด้วยตัวเองได้ทานตัวนี้แล้ว เพียงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะครับ ตื่นเช้ามาเราไปทำงานทั้งวัน ครับ เราจะไม่เพลียนะครับ ไม่เพลียสุขภาพดี แต่ก่อนผมมีเป็นโรคความดันนะครับ ไขมัน เดี๋ยวนี้ ไม่มีแล้วครับ สบายใจนะครับ เราอายุมากขึ้นทุกวันนะครับ เราทานอาหารไม่เพียงพอ หรือทานไม่ครบ แต่ถ้าได้ตัวนี้นะครับ เพียงวันละหนึ่งเม็ด ช่วยท่านได้ นะครับ และช่วยผมได้ด้วยตัวนี้นะครับ ลองนะครับ ถ้าสนใจ โทรติดต่อผมได้ นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด เจ็ด หก สาม เก้า ห้า สวัสดีครับ